มีหลายคอมเมนต์มาก พี่เป็นทอมหรือเปล่าคะ สรุปพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ พี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ เป็นผู้หญิงอะ เออ ชินละสวยขึ้นเยอะ สวัสดีค่ะมาช่องจูนี่จอมแก่น ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นก็คือจูนี่ที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ จูนี่ที่ หน้าสดนะคะ เพราะว่าวันนี้จูจะแต่งหน้าไปพร้อมกับทุกคนนะคะ <laughs> คลิปนี้นะคะเกิดจากการที่จูไปสะดุดอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปจูสักคลิปนะคะ แล้วคอมเมนต์นั้นมีอยู่ว่าทำไมพี่จูเสียงเหมือนผู้หญิงจังคะ พี่จูนี่สรุปเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันคะ พี่จูเป็นทอมหรือเปล่าคะ คลิปนี้จูก็เลยจะมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ อยากจะมาโชว์ความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงของตัวเอง ปกติจูก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะแบบอาจจะยังไม่ชัดเจนพอนะคะ ก็เลยจะมาผู้หญิงในฉบับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ คือจูก็เพิ่งตื่นนะคะ หน้ายังไม่ได้ล้างเลย เพราะฉะนั้นจูขอเวลาไปล้างหน้าก่อน ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะซองใหม่จูยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ของ Sista Watermelon Brightening and Refreshing Soap นะคะ ผมเป็นสบู่ล้างหน้า ก็นี่ก็เป็นสินค้าใหม่ของ Sista นะคะ ที่ขายดีมากๆใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคน และจูขอบอกนะคะ ตัวเนี้ยจูใช้แล้วแบบคุ้มมาก ในหนึ่งซองนะคะเขามี สอง ก้อนนะคะ และขายแค่ราคา ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะผม กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นแตงโมนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนก็จะช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ ดูชุ่มชื้นแบบอิ่มน้ำนะคะ เพราะว่าจูเป็นคนที่พอเกิดสิวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรอยสิวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้สิวจูจางลงด้วย ก็ตัวนี้นะคะจูก็แนะนำให้ใช้คู่กับเจลแตงโมของซิสต้าเหมือนกันนะคะ ก็หาซื้อง่ายๆเลยนะคะ ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ เออล้างหน้าเสร็จก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะเมื่อกี้คือยังง่วงอยู่เลย คือจริงๆแล้วนะคะของ Sista นะคะก็จะมีอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันค่ะ Sista Radish Perfect White and Smooth Soap นะคะ ที่จะช่วยแก้เรื่องพวกฝ้าและกระนะคะ ก็จูไม่มีนะคะ แต่ว่าน้องจูมีนะคะ ก็เลยซื้อมาเผื่อนะคะ ก็ผู้หญิงแบบจูนี่นะคะ ก็ต้องดูแลผิวหน้าตัวเองเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ยิ่งช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะคะ จูก็ชอบประสบปัญหาที่แบบว่าผิวแห้ง ก็เลยต้องดูแลผิวหน้าตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ก็ก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้านะคะ จูก็จะมาบำรุงผิวหน้าด้วยเซรั่มนะครับผม ตัวนี้เลยเซรั่มที่จูใช้อยู่นะคะ Mercy Vitamin C Extra Bright Serum นะคะ มันก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสลดรอยต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยทาก่อนเมคอัพนะคะ ก็จะทำให้เมคอัพของเราติดทนนานนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ มี Bright เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะทุกคน เห็นหลายคนซื้อมารีวิวกันเยอะมากนะคะ จูก็เลยซื้อมาลองดูบ้าง แล้วก็ ใช้ดีนะคะทุกคน ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อตัวนี้นะคะที่วัตสันทุกสาขานะคะผม หรือว่าจะ add ไลน์ไปนะคะ เป็น ไลน์ mercy underscore skincare หรือ IG mercy underscore skincare คือทุกคนจูอยากจะบอกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลดจาก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สาม ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจก็รีบไปซื้อกันก่อนเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวของหมดค่ะ อ่ะหลังจากลงเซรั่มเราเสร็จนะคะ ต่อไปก็จะมาลงครีมนะคะ เนี่ยตัวนี้เลยนะคะที่จูจะมาแนะนำนะคะ เอส โอ เอส Hyaluron and Ceramide Extreme Moisturizing Cream ค่ะ เนี่ยใครที่มีปัญหาผิวแห้งแตกลอกนะคะ จูก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะคะผม เพราะเขามีตัว ceramide นะคะ ที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้ นี่ค่ะ เนื้อครีมก็จะแบบเข้มข้นนะคะ แต่ทาแล้วก็คือไม่เหนอะหนะนะคะทุกคน แล้วก็หาซื้อได้ตามวัตสันทุกสาขานะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คือหลอดที่จูใช้อยู่ในตอนนี้ เนี่ยตัวนี้นะคะ ปริมาณประมาณ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะผมทาให้ผิวไม่แห้ง ก็เมื่อกี้ก็คือสกินแคร์ที่จูบำรุงผิวหน้าในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ แล้วต่อไปเพราะว่านี่เราก็ยังอยู่เมืองไทยอะเนาะ ออกไปข้างนอกก็ต้องเจอแดด เพราะฉะนั้นจูก็จะทาครีมกันแดดนะครับผม ก็จูก็จะใช้หนักเลยนะคะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวก ต่อไปก็คือขั้นตอนแต่งหน้านะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปน่าจะเป็นจุดพลิกที่สุดของวันนี้แล้วนะคะผมชุดผู้หญิงผู้หญิงมานะคะ ลานทุกคนจูนี่ผมยาวแล้วนะคะค่ะตอนนี้จูก็เพียบพร้อมหมดแล้วนะคะกับการเป็นผู้หญิงหนึ่งวันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะคะไม่ต้องมาหาเลยนะคะ บ๊ายบายมาแล้วครับผมกับชุดของจูและนี่ก็มีน้องจูมาด้วยนะคะ มาเดินเล่นเป็นเพื่อนค่ะ ไม่งั้นจูจะรู้สึกแบบว่าอโลนเกินไปนะคะใส่ส้นสูงด้วยนะทุกคนแบบไม่ธรรมดา ตอนจูซื้อส้นสูงนะคะ จูบอกแม่ค้าว่าเอาอันที่สูงที่สุดค่ะ แต่ว่าขอเป็นส้นตึกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นส้นแบบอื่นจูว่าจูไม่น่าจะไหวนะคะคิดเห็นยังไงกับชุดวันนี้ของพี่สาวตัวเองครับ
น่ารักมาก
<laughs> ไอชุดน้องก็ไม่ธรรมดานะแบบมีความดำทั้งตัว รู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้นอ่ะ แบบอากาศดีอ่ะข้างบนปกตินี่คือเตี้ยประมาณนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปกินนะคะ เพราะว่าวันตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว แล้วก็
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
โอ้ยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่เสียงแมนจังวะเมื่อกี้ วันนี้เราต้องคุยกันแบบเสียงสองนะคะ
วันนี้ต้องคุยกัน
คือปกติอ่ะเสียงจูก็แบบคล้ายเสียงสองอยู่แล้วไง ตอนนี้เราจะไปกินร้านที่เหมาะกับชุดจูในวันนี้นะคะ
บ่ายโมง
จะไปกินเค้กอุ้ยชินเล่นมากเมื่อกี้ อุ้ยไม่ชินกับหน้าตัวเองเลยอ่ะ
เขาใส่แมสเหรอ เออ
เออชินละสวยขึ้นเยอะ <laughs> ตอนเย็นเป็นอะไรนะ ไปกินหมูกระทะ <laughs> ใส่ชุดนี้
หมูย่างเกาหลีค่ะเย็นนี้
เอ อ ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ร้านจะมากินกับซิสตั้งใจเลือกเลยนะคะทุกคนเพื่อที่จะแบบเหมาะกับชุดวันนี้ของจู ลงทุนแค่ไหนล่ะ มีช่องไหนลงทุนเท่าจูไหมล่ะ ไม่มีอีกแล้ว มากินกัน อะไรพวกแบบคาวๆหนักๆอะไรเงี้ยห้ามกินต้องกินแบบว่านิดนึงอะไร ทาคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วนะคะให้มันสมกับชุดวันนี้ของจูหน่อยโรเทอ่ะเธอเราคุณหนูเราไม่กินโรเทไม่อันนั้นมันจะครีมชีสตัวนี้มันจะพิซซ่าอันนี้มันจะชีส tomato อันนั้นมันจะครีมชีสคือตอนนี้คือจะสั่งอะไรคือมันต้องแบบดูชุดแล้วก็สั่งด้วยนะยากลำบากจังเนาะเป็นผู้หญิงหนึ่งวันเนี่ย <laughs> ถ้ามาดูคลิปนี้อยู่มาปลื้มจนแบบน้ำตาไหลแบบลูกฉัน เป็นไงแบบไฮโซแบบสะดือ
นี่คือเมนูอะไรนะ
ลืมไปแล้วสั่งอะไรไปวะเออชีชีเอา rose rose cider โซดานะคะ
โซดา
ต้องแบบเป็นคนนิ่งๆ
ใช่ใช่แล้ว
เสียงสองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มันต้องเป็นคนที่แบบว่า
ไม่พูดมาก
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
หรือว่าคนเปลี่ยนคอนเทนต์ว่าแบบเป็นผู้หญิงแรดหนึ่งวันอะไรเงี้ย
สนุกเลยนะนั่นอ่ะ
เออ อี พี ต่อไปแล้วจัดแบบใส่เดี่ยวโชว์สะดืออะไรเงี้ย ลืมลืมคน ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะคือว่ารสชาติมันแบบ
เสียงใหญ่นะเสียงใหญ่ตะกี้
อ๋อขอโทษ
เสียงใหญ่นะตะกี้
คือฉันพาผู้หญิงมาด้วยนะเนี่ยทำไมเหมือนแมนกว่าพาผู้ชายไหม ปกติคอนเทนต์แบบผู้ชายมา คือยังมีความแบบสาวๆหน่อยอะกับเพื่อนผู้ชายอะ เราต้องมาถ่ายลง ไอ จี Story กันหน่อย อ่ะเธอดูหน้าน้องฉันก่อน ดูถ่ายรูปแต่ละทีนี่แบบ <laughs> ดูทำหน้าอะไรวะอุ้ยวันนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมากอะทุกคน
ก็เป็นผู้หญิงทุกวันอยู่แล้วก็แค่แต่งตัวการแต่งตัวไม่สามารถบอกว่าเราเป็นเพศไหนได้นะคะทุกคน
เออว่ะ ใช่ทุกคนจำไว้ด้วย คลิปนี้เพื่อมาพิสูจน์ว่าจูนี่เป็นผู้หญิงนะคะ มีหลายคอมเมนต์มากพี่เป็นทอมหรือเปล่าคะสรุปพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะพี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะอันนี้คนถามด้วย เป็นผู้หญิงอ่ะก็แค่ผมสั้นนะก็แค่แต่งตัว cool ๆหน่อยเองแต่นิสัยก็แบบมีความเป็นผู้หญิงสูงใช่ไหมเนี่ย confirm มาจากน้องนะคะ ตอนตอนนี้เราก็กินกันเสร็จออกมาข้างนอกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับผมเฮ้ยนัดกันมาปะเนี่ยใส่ชุดเหมือนกันเลยสีดำคู่หน้ากากก็สีดำโอ้ย คือตาเป็นตากล้องต้องแบบใส่ชุดธีมนี้ใช่ปะธีมสีดำทั้งชุดเนี่ยดูจูนี่จอมแก่นมีทีมงานแล้วอ่ะทีมงานใส่เสื้อดำทั้งตัว คนตอนนี้ <laughs> เรามาทำอะไรกันครับ
กินปิ้งย่างจ้า
เย้ในสภาพชุดแบบนี้นะคะทุกคนเรามากินปิ้งย่างกันต่อนะคะเมื่อเช้านี้คือแค่เฟกๆเท่านั้นนะพอสบายท้องนะคะกินแบบคุณหนูนะคะตกเย็นนี่ดิของจริงกินปิ้งย่างกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเรารอเพื่อนจูมาอีกเฮ้ยนี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่แบบว่ามีผู้หญิงอยู่ในเฟรมเยอะที่สุดเพราะเดี๋ยวเพื่อนที่จูมาก็จะเป็นเพื่อนผู้หญิงสองคนนะคะว้าวคือไม่เคยมีคลิปไหนที่แบบผู้หญิงเยอะขนาดเนี้ยปกติมีแต่คลิปผู้ชาย ลืมบอกไปว่าเราอยู่ที่ไหน เรามากินปิ้งย่างเกาหลี เป็นปิ้งย่างเออก็นะปิ้งย่างเกาหลีที่โคเรียนทาวน์นะคะ
ขับตามมาได้นะคะร้านนี้ค่ะเรา
อ่าเดี๋ยวก่อนไม่ได้สปอนนะคะ ไม่ได้สปอน สปอนเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวปล่อยอีเมลไว้ตรงนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ให้จูไปกินฟรีก็ได้นะคะ หรือว่าจะโอนย้ายมาให้จูเลยก็ได้
เราจะกินแบบฟูแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
คนตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งกันแป๊บหนึ่งนะคะผมในฉบับสาวๆของเรา เฮ้ยในนี้มีคนเป็น top fan ด้วยนะ
จูนี่จอมขัน
เป็น top fan
ได้ไงก็ ไม่รู้อย่าง
เออได้ไงก็ไม่รู้
ทั้งกลุ่มมีเธอแบบไปนั่งเม้นนั่งตามอยู่คนเดียว
เออ
นั่งตามขึ้นมาขึ้นมาเอง หนึ่งสอง
เป็นการบูมแมลงที่ ได้ ตอนทุกคนตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะผมวันนี้ก็ถือว่ามาเดินเล่นแบบผู้หญิงหนึ่งวันแบบสำเร็จเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ก็แบบแต่งตัวแบบอโนเนะมากนะคะทุกคนตอนนี้ต้องเริ่มพูดเสียงสองแล้วนะคะก็คลิปนี้ก็คืออยากจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนรู้แหละว่าจูนี่ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ คนที่คอมเมนต์ในใต้คลิปจูในวันนั้นนะคะ ได้โปรดมาดูคลิปนี้ด้วยค่ะว่าจูเป็นผู้หญิงนะคะ ที่แบบหลายคนขอมานะคะ ว่าอยากให้จูนี่แต่งน่ารักบ้างนะคะ แล้วจูก็แต่งออกมาเดินข้างนอกทั้งวันพร้อมกับรองเท้าส้นสูงจูนะคะผมคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมกัน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ค่ะ